สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ New เอส อี บ่อวินนะครับ วันนี้จะมาตรวจสอบอ่างานเทโครงสร้างของปล่องนะครับ เป็นงานของชุดช่างแมนครับ ก็อันดับแรกนะครับก็คือต้องตรวจสอบระดับออฟเบสนะครับ ถึงระดับอ่าอ่าท้องคานครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูครับ อันนี้ในแบบมันได้จากพื้นอ่าจากพื้นปูกระเบื้องนะครับ ก็คืออ่าพื้นที่อ่าปูกระเบื้องจบแล้วนะครับ เป็นเส้นออฟเบสจะได้ต้องได้สองเมตรเจ็ดสิบนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูครับ นี้ระดับท้องคานนะครับ ท้องคานเข้ามาหน่อยครับนี่ครับ อันนี้ได้สองเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ ถึงพื้นอ่าถึงพื้น พื้นอ่าที่เทท็อปปิ้งเสร็จ แล้วก็อ่าลบออกห้าเซนนะครับ จะได้เป็นสองเมตรเจ็ดสิบพอดีครับ เข้าใกล้เข้าไปใกล้หน่อยพี่นี่เข้ามาถ่ายใกล้ๆเป็นสองเมตรเจ็ดสิบครับ โอเค อันนี้ถูกต้องครับระดับ แล้วก็อ่าพื้นนะครับ พื้นนี่จะอยู่เป็นอ่าเป็นการเทรวมกับคานนะครับ ก็คือจะอมเข้าไปในคานนะครับ คานตัวนี้มีขนาด ยี่สิบห้า เซนนะครับ ก็คือพื้นจะมีขนาด สิบสอง เซนติเมตร ก็แสดงว่าพื้นจะอยู่อ่าจะอยู่อ่าอยู่ในคานนะครับ อมคานไปประมาณ สิบสอง เซนครับ อันนี้ก็วัดได้สิบอ่าสิบห้าครับ โอเค ถูกต้องครับ ข้างบนนี้จะเป็นพื้นครับ นี้เป็นท้องคานครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปต่อข้างบนครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนปล่องปล่องนะครับ ปล่องไฟแบบใหม่ครับ ก็จะขึ้นมาตรวจข้างบนนะครับ อันนี้เพิ่งเทปูนเสร็จไปนะครับ ตัวนี้ เพิ่งเทปูนเสร็จ เทผนังปล่องภายนอกเรียบร้อยแล้ว ปกติเราก็จะเทกันสองรอบนะครับ ปล่องก็คือเทอ่าผนังปล่องภายนอกนะครับ รอบนอกก่อนก็คือบริเวณนี้ครับ แล้วก็ไปถึงนู่นนะครับ อ่า เทรอบนอกก่อน แล้วก็เทพื้นครับ พื้นเนี่ยต้องเทรวมกับคานนะครับ เออ เทรวมกับคานไปเลยครับ พื้นเทรวมกับคาน ก็คือ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ คือระยะพื้นที่เขาเข้าแบบเนาะ ว่าเขา อ่า เทเท่าไหร่ หนาเท่าไหร่ อ่า อันนี้สิบสองเซนนะครับ อ่า สิบสองเซนตัวนี้ถูกต้อง พื้นที่เทหนา หนาขึ้นมา ผนังนะครับ ความหนาอยู่ที่สิบเซนนะครับ ผนังภายนอก อ่า สิบเซน ก็พอดีครับ สิบเซน อ่า นี่สิบเซน ครับประมาณสิบเซนพอดี ครับ ก็ถือว่าโอเคครับแล้วก็ความสูงครับ ความสูง ของผนังปล่องด้านหลังนะครับ
หกสิบแปด
หกสิบแปดเซนนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดู ไม่ได้ ประมาณหกสิบแปดนะครับตัวนี้อ่าถือว่าระดับปูนได้อยู่นะครับตัวนี้ เออมันต้องวัดขึ้นมาสิบสองเซนนะครับเออ จากพื้นปล่องนะครับ
ทั้งหมด
เดี๋ยวหกสิบแปด
แปดบวก
หกสิบแปดบวกสิบสองเป็น แปดสิบ
เจ็ดแปดสิบเซน
อ่าแปดสิบเซนอันนี้พอดีนะครับนี่แปดสิบเซน ก็คือระยะรวมประมาณแปดสิบเซนพอดีนี่ โอเค ครับ อันนี้ถือว่าถูกต้องก็มีการหนุนลูกปูนเรียบร้อยนะครับตัวนี้เทไปแล้วผมขึ้นมาตรวจก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็มีการอ่า ใส่เหล็กนะครับอันนี้เป็นเหล็กที่เอาไว้รับแบบนะครับเพื่อไม่ให้แบบมันกดลงมานะครับอ่าจะทำให้พื้นมันสวยงามนะครับเอาไว้ค้ำแบบเฉยๆตัวนี้เหล็กที่โผล่ขึ้นมานะครับ ครับต่อไปก็ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการเทปล่องด้านในนะครับ บริเวณนี้ก็วัดห่างออกจากผนังไปยี่สิบเซนนะครับปล่องด้านใน ปล่องด้านในก็คือรอปูนแห้งก่อนนะครับก็อาจจะเทประมาณพรุ่งนี้แหละครับ พอปูนแห้งแล้วก็เทรอบบริเวณนี้อ่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ช่างก่อฉาบก็จะได้ดำเนินการก่อฉาบต่อไปนะครับตัวนี้ก็งานของช่างโครงสร้างก็จะจบที่เท่านี้นะครับงานโครงสร้างปล่อง ครับ
อ่ะไม่นานหรอก
ก็
วันดูปูตรงทางเที่ยวกัน
ก็ในการตรวจก็มีประมาณนี้ครับก็ถือว่าโอเคครับของช่างแมนครับ ครับ โอเคครับช่างแมนโอเคครับอันนี้ขึ้นมาดูงานเองแล้วครับวันนี้ โอเคครับก็ขอบคุณครับ ครับ ในการเข้าแบบนะครับก็ต้องเสริมค้ำยันนะครับให้แข็งแรงแน่นหนานะครับตัวนี้ข้างล่างบริเวณข้างล่างเนาะ ก็คือให้ สามารถรับน้ำหนักของตัวปล่องได้เนาะ ก็ที่ช่างเสริมก็จะเสริมประมาณนี้นะครับอ่า ต้องค้ำให้ดีๆครับเพราะว่าตัวนี้ปล่องค่อนข้างหนักครับปล่องของ โครงการเรานะครับแบบใหม่ครับ ปล่องน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับตัวนี้ต้องระวังครับอันตรายครับเวลาก่อสร้าง ก็ปกติก็ เข้าแบบนะครับก่อนที่จะถอดแบบก็จะใช้ประมาณเวลาประมาณสามวันหมายถึงว่าอันนี้คือแบบแบบที่อยู่ข้างบนนะครับอ่าที่อยู่ข้างบนปล่องก็คือไอ้ที่เป็นเหล็กอ่าแบบที่เข้าข้างๆปล่องแต่ส่วนค้ำยันนี่เราจะยังค้ำไว้อยู่นะครับ ก็จะอ่าประมาณสิบสี่วันครับเป็นอย่างต่ำนะครับค้ำค้ำไว้ก่อนเลย เพื่อความปลอดภัยนะครับตัวนี้ ก็ ครับก็ประมาณนี้ครับค้ำยันของเรา ครับ